ไปนนทบุรีกันหน่อยดูเหตุการณ์ตบเสื้อช็อปกันหน่อย
ค่ะ
เป็นน้องนักศึกษาคณะวิศวะมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับถูกตบเสื้อช็อปไปแล้วตำรวจทำงานไวมากตามไปจับคนร้ายได้เป็นอดีตเด็กเทคโนย่านฝั่งธนเจ้าตัวอ้างว่าไม่พอใจที่ถูกมองหน้าครับ คุณผู้ชมวงจรปิดภาพค่อนข้างไกลนะฮะอยู่ประมาณทางซ้ายมือด้านบนเห็นไหมฮะ
ที่ลูกศรนี่นะคะ
ที่ลูกศรนะฮะวีรพรอายุ
อ้อ
20 ปีเป็นอดีตนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งแถวแถวฝั่งธนใช้มีดฮะจี้ชิงเสื้อช็อปจากนายธีรเมธอายุ 22 ปีนักศึกษาคณะวิศวะอิเล็กทรอนิกส์มหาวิทยาลัยชื่อดัง เมื่อวานนี้
ครับ
จี้เสร็จสรรพเอาเสื้อช็อปไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะครับ หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางศรีเมือง แล้วก็ไปตรวจสอบวงจรปิดต่างๆก็ได้หลักฐานมานะครับน้องเล่าให้ฟังบอกว่ายืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถประจำทางนี่แหละในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวแถวอำเภอเมืองนนทบุรี
ค่ะ
จะไปเรียนหนังสือฮะคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาเรื่องบอกว่าเขาเนี่ยมองหน้าเหรอ น้องก็ปฏิเสธผมไม่ได้มองหน้าพี่เลยนะฮะแต่คนร้ายไม่ฟัง
เรียนไม่ทัน
ชักมีดออกมาจี้
ผมเลยจะให้น้าผมไปส่งแค่ท่าน้ำท่าเรือไปเอง
แล้วก็ ชิงเสื้อช็อปที่ใส่อยู่
แล้วจังหวะ
ในนั้นก็จะมี AirPods 1 อัน200 บาทจากนั้นก็หลบหนีไปเลยครับ
ว่าเขาแล้วกันนะ เขาก็ขับรถผมมาไม่ได้ตั้งใจจะมองหน้าเขาคือผมแค่จะมองหาน้าผมเพราะว่าผมอะไปโรงเรียนไม่ทัน ผมเลยจะให้น้าผมไปส่งมาเขาจี้ผมบอกว่า ขอช็อปได้ไหม ผมบอกว่าผมไม่ให้ผมจะไปโรงเรียน ผมให้ไม่ได้ก็บอกเอามาเถอะถ้าไม่อยากเจ็บตัว ผมก็เลยเอาให้เขาไปแต่เขาบอกว่าทีหลังอย่าใส่ช็อปมาอีกนะ ผมบอกว่าก็เป็นเรื่องของมอผมมอผมเขา
ตำรวจดูจากกล้องวงจรปิดแล้วคุณผู้ชมทำงานไวมากนะฮะช่วงเย็นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางวันตามมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปจับได้ฮะไปจับวีรพรได้พร้อมกับของกลาง
ครับ
อยู่ที่บ้านฮะ แล้วก็เอาตัวมาที่โรงพักวีรพรอ้างแบบนี้ขี่รถมาเห็นผู้เสียหายแล้วผู้เสียหายมองหน้าก็เลยวนรถกลับไปหาแล้วก็บังคับให้ผู้เสียหายเนี่ยถอดเสื้อผู้เสียหายไม่ยอมก็เลยชักมีดออกมาขู่ ถามว่าเอาเสื้อไปทำอะไรเอาเสื้อไปขายหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่อ่ะ ผมไม่แค่แบบเอาเสื้อมาเพราะผมไม่พอใจที่เขามองหน้าผมเฉยๆ แต่ถามว่าทำแบบนี้บ่อยไหมก็ตอนเรียนผมก็ทำแบบนี้ทำมา 3-4 ครั้งทุกครั้งได้เสื้อไปก็เอาไปทิ้งบ้างเอาไปเก็บบ้าง
ครับ
ลักษณะว่าได้เพราะความสะใจอ่ะฟังเสียงดูครับ
อ๋อ
แล้วผมบอกให้เขาถอดเฉยๆครับเขาไม่ถอดก็เลยดึงออกมาครับเขาบอกว่าเขามองเขาไม่ได้มองผมผมเข้าใจผิดเองก็อยากจะขอโทษครับ ตอนเรียนอยู่เคยทำครับ
แล้วเอาไปทำอะไรเสื้อช็อปอ่ะ
เอาไปเก็บไว้หรือไม่ก็เอาไปทิ้งครับ
สะสมไว้เงี้ยนะ
ส่วนมากไม่สะสมครับส่วนมากทิ้งครับ
เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ตบเสื้อช็อปแล้วเอาไปทิ้ง
ครับ
ผมว่าทำเพื่อความสะใจนะฮะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้